ผมชื่อเอครับ นักศึกษาปีหนึ่ง หอในมหาวิทยาลัยนี่แหละครับ เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ต้นเทอมที่แล้ว ผมได้รูมเมทชื่อนนท์ นนท์เป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร จนกระทั่ง นนท์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังจากนั้นห้องก็ว่างเปล่าไปพักหนึ่ง แต่ที่แปลกคือ ทุกคืนตอนประมาณตีสองจะมีเสียงเหมือนคนไขกุญแจ แล้วเปิดประตูเข้ามา ผมคิดว่าหูฝาดเลยไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แต่เสียงมันดังขึ้นทุกคืน ทุกคืนจริงๆ คืนหนึ่ง ผมตัดสินใจลุกขึ้นไปดู พอเปิดประตูออกไปก็ไม่เจอใครเลย โถงทางเดินเงียบสนิท ไฟสลัวสัวส่องให้เห็นเงาตัวเองยาวๆ ผมเริ่มใจไม่ดี วันต่อมาผมถามยามที่ดูแลหอพัก พี่ครับ ช่วงตีสองมีใครขึ้นมาที่ชั้นนี้บ้างไหมครับ ยามส่ายหน้า ไม่มีเลยน้อง เอ็งนอนไม่หลับหรือเปล่าช่วงนี้ คืนนั้นผมเลยแอบติดกล้องวงจรปิดไว้ในห้อง พอถึงเวลาตีสองเสียงไขกุญแจก็ดังขึ้นอีก ผมรีบเปิดดูวิดีโอ ในวิดีโอประตูห้องค่อยๆเปิดออกช้าๆ แล้วสิ่งที่ปรากฏคือร่างโปร่งใสของนนท์ยืนอยู่ตรงนั้น หน้าตาเศร้าสร้อยเหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง นนท์เดินเข้ามาในห้องแล้วตรงไปที่เตียงของตัวเอง ตอนเช้าผมรีบไปหาพระที่วัด พระบอกว่านนท์ยังไม่ไปไหน เพราะยังมีห่วง ผมเลยลองไปรื้อค้นโต๊ะของนนท์ดู เจอจดหมายฉบับหนึ่ง เขียนถึงแฟนเก่าของนนท์ที่เลิกกันไปนานแล้ว ในจดหมายนนท์บอกว่ายังรักเธออยู่มาก ผมตัดสินใจติดต่อไปหาแฟนเก่าของนนท์เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง เธอตกใจมาก แล้วบอกว่าจะมาทำบุญให้ นนท์คงอยากบอกลาเธอเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากทำบุญให้ นนท์ก็ไม่กลับมาเปิดประตูอีกเลย แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังไม่กล้านอนปิดไฟอยู่ดี ถ้าคุณยังไม่หายขนลุก อย่าลืมกดติดตามขนลุก Thailand แล้วพบกันใหม่ในความมืดตอนหน้า